ของปติ
โซทำไมนั่งงั้นล่ะคะ
เดี๋ยวปั๊บถ่ายให้หนูถ่ายรูปหลังก่อน
มีถ่ายวิดีโออยู่
ถ่าย
อย่าถอยนะอย่าถอย
ไม่ถอยนะคะหันหน้ามา ปีที่แล้วเราไปลอยที่ดรีมเวิลด์นะบอบบี้จำได้
แล้วก็จำได้
แต่ปีนี้เรามาลอยกันที่
ค่ะ
อ่างห้วยยาง
ไปดูอ่างมาดูเลย
<laughs> ปีที่แล้วเราลอยแบบฝนตกด้วยนะ ใช่ไหมคะน้องโซ
ว่าฝนตกยังไง
ก็
เข้า มาในชีวิตโซฟาและโซฟูด
One, two, three.
ช่วยเอา ไปลนบนเทียนก่อน นี่เอาธูปไปลนตรงเทียนให้หน่อย
น้องร้อนเหรอคะ เดี๋ยวให้ป้าทำให้
ธูปติดแล้วโซฟาลอยก่อนเลยเดี๋ยวน้องค่อยลอยก็ได้น้องลอยตามน้องตามได้
อ่ะ เอาไปป้า
ถ้าเราลอยแล้วก็คือลอยผ่านไปเลย ขอให้มันไปกับ พัด
ว่าบายจะกระทง
ไหนบายบายเจ้ากระทง ไม่น้องยื่นไป ฟึบมาพี่ช่วยนะ เห็นไหมไปแล้วไปแล้ว
ไปน้องพุทธเอากระทงน้องพุทธไปด้วยครับน้องฝั่งน้ำให้
น้องมามิกับป๊าป๊าน่ะ เอาป๊าป๊ากับมามิอ่ะ
มันจะไปเข้าฝั่งก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยให้มันไปเข้าฝั่งเลย
ฟ้าอย่าไปใกล้เกิน
เดี๋ยวเราลอยพร้อมกันไหมกระทงอันนี้กระทงครอบครัว
แล้วเราจะถ่ายยังไงอ่ะ
ลอยพร้อมกัน ทูบติดหรือยัง
เราตั้งกล้องได้ไหม
ทูบมันขึ้นเป็นไฟ
เป่าเป่าเป่าให้ดับ
อ้าวเป่าทำไมอ่ะอ๋อเป่าธูป
โอเค ต้องถ่ายเห็นคนทั้งหมดนะไม่อยากเลื่อนอะไรน้องโซ่ถือไฟส่องพื้นส่องพื้น ส่องพื้น
ส่องพื้นไม่ต้องส่องหน้ามีเอ้ยอย่างนั้นละค่ะน้องส่อง
ส่องพื้นส่องพื้นส่องพื้น
ส่องไปด้านป้าหน่อยบ้านป้ามืด
โอ้ขอบคุณมากครับที่ลูกรู้
เฮ้ย
พอแล้วลูก
โอเคขอบคุณมาก
โอ้ยเต็มตาหมดเลย โอ้สวยเลยลูก
เฮ้ยฟ้าไปไกลมากเลยอ่ะของฟ้า
อะไรรู้แล้วมันติดเองดิ
ของ น้องตามไปอยู่ โอเค
ถ่ายรูปกระทงลอยๆไหม
ถ่ายแล้ว
แต่ว่า